Cool breeze down the hall, I can feel you breathe outside my door. Bang, bang, bang on the wall, from dusk till dawn. Bang, bang, bang on the wall, from dusk till dawn.
สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่
กลับมาพบเออกับรายการ chirp จาก The Coup Channel แล้วนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยพบกับพวกเราสองคนหน้าเก่าตอยและกล้วยนั่นเอง
กล้วยและตอยนั่นเอง
ใช่หลังจากที่เราพาไปทัวร์งานเปิดตัวมาเยอะแยะวันนี้เนี่ยเรากลับมากับรายการ chirp อีกครั้ง ซึ่งวันนี้เราไม่ได้มาแค่สองคนเพราะว่าเรามีแขกรับเชิญพิเศษอีกคนนึงมาด้วย จะเป็นใครนั้นเชิญชมเขาเลย
ใช่ น่าตื่นเต้นมาก สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับขอแนะนำแขกรับเชิญ
แขกรับเชิญเต็มกล้องนะคะ
ต้องเบียดเข้าไปหน่อย
ของเราพี่ก๊อฟนะครับสวัสดีครับ
พี่กอล์ฟดีแทนนั่นเอง
ใช่ก็พี่ก๊อฟเนี่ยก็จะมา ทำหน้าที่เป็นพิธีกรท่านต่อไป
ใช่แล้วหลังจากที่พี่กอล์ฟเนี่ยก็เคยมาเรียกว่าอะไรล่ะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ
ตอนเทปปีใหม่
ตอนเทปปีใหม่ใช่ไหม
ใช
เทปปีให่ม่ที่แบบว่า เป็นเทป interview พวกเราพี่กอล์ฟก็เนี่ยเป็นพิธีกรพิเศษแล้วที
ถูกต้อง
คราวนี้เนี่ยพี่กอล์ฟก็จะมา ปรากฏหน้าให้เยอะขึ้นละ
ใช่
ซึ่งวันนี้เนี่ยอาจจะเห็นได้ว่าพวกเราเนี่ยมีแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งที่พิเศษมากเหมือนกัน
อืม
ก็คือว่า
คือว่า
รถกอล์ฟนั่นเอง
เกี่ยวไหม
รถกอล์ฟที่อะไรรู้ไหม
เลิฟเฟอร์เจอเลิฟเฟอร์เจอ
รถกอล์ฟที่ยางแบนด้วย
เลิฟเฟอร์เจอเลิฟเฟอร์เจอ
ไม่
อ๋อเหรอ
นั่งจนยางแบนแล้ว
ซูมซูมยางด้วยซูมยาง
เลิฟเฟอร์เจอ
ยางแบนเห็นไหม
เริ่มเปิดเจอเริ่มเปิดเจอ
แต่อย่าเห็นชื่อคอนโดนะเดี๋ยวโดนเขาด่ามันนี่
ช่วยเซ็นเซ็นเซอร์นิดนึง
โอเคโอเคที่พูดเล่นนี่คือไม่ใช่แขกรับเชิญของพวกเราเพราะว่า
อ่าฮะ เพราะว่า
จริงๆแล้วเนี่ยเรามีแขกรับเชิญที่เด็ดดวงกว่านั้นแน่นอน
อ่า คือใครคืออะไรคือใคร
มันคืออะไรอ่ะ ฉันก็ไม่รู้จักเขาเหมือนกัน
คือใคร
ไปพบกับเขาเลย ชื่ออะไรคะ ฮัลโหล สวัสดีลูกสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่อชื่ออะไรลูกชื่ออะไรลูก
อ่ะลองทายให้คุณผู้ชมทาย
อ่า
ทายทายกันสิลองทายกันสิอ้าว
ฉันรู้ฉันฉันรู้แล้ว
เอาแกรู้แล้วเหรออันนี้ทายอ่ะทาย
รู้แล้วรู้แล้ว
อันนี้ก็รู้แล้ว
นั่งมาเมื่อกี้
และนี่คืออะไร
โอเค นี่มันก็คือ
คือ
อ่าตลบอีกนะฮะแหวกแหวกทางนะฮะ
มา มา
นี่มันคือ
มา
Ford Escort นะฮะ รุ่นตกแต่ง
rs Cosworth
rs Cosworth รุ่นตกแต่งพิเศษนั่นเองซึ่งเปิดตัวมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว
เออใช่
ถ้าปีหน้าคือ ยี่สิบ ปีพอดี
ความพิเศษของรถรุ่นนี้คืออะไร
พิเศษของรถรุ่นนี้เนี่ยก็คือว่ามันเป็นรถที่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นตัวแข่งแรลลี่ของ
เออ
Ford
อืม
ตัวนั้นคือมีกฎว่ารถแข่งแรลลี่เนี่ยจะต้องออกมาขายจริงด้วยในชีวิตจริง
อืม
ในถนนจริงๆเนี่ย
อืมอืม
ก็เลยผลิตมาเป็นจำนวนจำกัด สองพันห้าร้อย คันทั่วโลกแต่ตอนหลังๆมีเวอร์ชันต่างๆมาด้วย
และหนึ่งในคันนี้ก็เป็นหนึ่ง
ก็อยู่ที่นี่
หนึ่งใน
ในสองพันห้า
เหรอ
ประเทศไทย
ร้อยคัน
หนึ่งในประเทศไทย
เออเก๋ๆนะเออ
มีกี่คัน
ประเทศไทยน่าจะมีสักสองพันมั้งสามพัน
แต่สวยมากนะชอบโป่งรถมาก
จริงเหรอ
ซู
สวยมากหลบหลบหลบให้โป่งดูเรา
นี่นี่ไม่นี่ไม่ต้อง
หลบให้ดูโป่งรถหน่อย
ไม่ต้องเสแสร้งก็ได้นะลูก
ดูโป่งรถซะก่อนเน้นเครื่องเน้นเครื่อง
คือหน้าตา หน้าตาทื่อๆแต่สมรรถนะไม่เป็นรองใครต้อง
ใช่ จริงๆแล้วรุ่นเนี้ยถ้าเกิดว่าไปเปิดไป search ใน Google นะจะเห็นว่า จริงๆแล้วมันจะมีปีกเขาเรียกว่าเป็นเหมือนปีกปลาโลปลาวาฬอ่ะ
เราตากผ้า
หางปลาวาฬไม่ไม่คือจริงๆมันมีใหญ่กว่านี้เลย
ออกเป็น
เออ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 
แต่ท่านเจ้าของรถคันนี้ที่เราได้ไปยืมมานะคะ
อ่าฮะ
เขาได้ถอดออกแล้วเนื่องจากว่า
เพราะ
มันเหมือนราวตากผ้ามากเกินไป
ใช่แล้วนะคะเพราะว่ามีคนจอดอยู่แล้วจะมีผ้ามาตากไว้เลยลูกเออ
เออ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 เข้าใจเลยเข้าใจเลย
เออ
อะไรประมาณนี้
อ๋อแบบนี้นี่เอง
ใช่
ลองอธิบายถึงเรื่องสเปคเครื่องยนต์สิ
ฮะ ต้องต้องอธิบายด้วยเหรอ
ไม่ต้อง
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
นี่เบาๆเบาๆแบบว่าโดยรวมแรงมงแรงม้าเล็กๆกี่ซีซี
อ๋อเออเอาว่าไป
เครื่องยนต์คันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นเอ่อแพลตฟอร์มเนี่ยตัว floor plan เนี่ยเป็นอันเดียวกับ
อืม
Ford Sierra
อืม
ค่ะถ้าเกิดคนแก่ๆหน่อยจะรู้จัก
อือหือ
Ford Sierra
โอ้ฉันไม่รู้จักฉันไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเกิดไม่ทันไม่รู้จักเกิดไม่ทัน
จริงเหรอ แหมไม่รู้จักทันใดนะลูก
ต่อต่อ
ไม่ก็คือว่ามันใช้เครื่องยนต์แบบวางขวางเอ้ยวางเรียงวางยาววางยาว
เออ วางตามยาว
วางตามยาว
เอาวางตามยาว
โอเค
ขับเคลื่อนสี่ล้อเครื่องยนต์เนี่ยเป็นแบบสี่สูบ
อืม
สองพัน ซีซี สองร้อยยี่สิบเจ็ด แรงม้า
อืม
อืมอ่ะแล้วขับเป็นยังไงบ้างนอกจากตัวเครื่อง
ขับไม่รู้ไม่ได้ขับค่ะไม่ได้ขับ
เอ้าเหรอเอาเมื่อกี้ขับมาก็อยากรู้
เขาบอกว่าเขาไปยืมมา
อ๋อเหรอยืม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 โอเคโอเคโอเค
ยืมมามาฉันไม่กล้าขับฉันไม่กล้าขับ เออ
เออ
ก็นั่นแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวเราควรเราไปอัดสักรอบนะเดี๋ยวเราขึ้นทางโทเวย์ไหม
อัดอัดอะไรลูกเดี๋ยวมิด
เดี๋ยวเจ้าของรถด่า
เดี๋ยวมิดลูกเจ้าของรถฆ่าก่อนเลยลูก
เหรอเขารู้แล้วเขาจะรู้เหรอ
คนแรก ถ้าเกิดรถมิดก็รู้ว่าลูกถ้าเกิดว่ามันมีรองร่องรอยหรือว่ามีเออเขาเรียกว่าความเจ็บปวดความบอบช้ำกับ
อ๋
อ๋อเหรอ
แขกรับเชิญท่านนี้นะคะ
อ๋ออ๋อ
อ
แสดงว่ารักมากห่วงมาก
พวกเรา ก็
เออ
หลายแสนค่าเช่าหลายแสน
คนนี้เลย เออค่าเช่าหลายแสนมาก
ค่าเช่าหลายแสน
โอเคแล้วนี่ก็คือแขกรับเชิญของเรา
ที่เราจะไม่มีการทดลองขับด้วยจ้าวันนี้ขอบอกไว้เลย
ถูกต้องไม่ทดลอง
แต่ว่าอะไรจ๊ะ
อะไร เมื่อวาน
เมื่อวาน
วัน
วันที่แปดมีนา
อังคาร ที่แปด คือกล้วยเนี่ยก็ได้ไป กับพี่จิมมี่มา
เปลี่ยนเรื่องแล้วใช่ไหม by the way แล้วเปลี่ยน
เออเปลี่ยนเรื่องแล้ว
อ่ะไปด้วย
เรื่องแล้ว by the way แล้วโอเคเปลี่ยนเรื่องเร็วมาก
ไปเรื่องรถเหมือนกันไปเรื่องรถเหมือนกัน ไปเรื่องรถเหมือนกันทำไมก็คือว่าเมื่อวานเนี้ย
เออ
หลังจากที่ มีอะไรนิดๆหน่อยๆเออ
ฉันนะเมื่อวานแบบว่าเมื่อวานนี้แบบว่าอยากจะไปด้วยมาก
เออ
แต่สุดท้ายคุณท่านเจ้าของเว็บนะฮะ
เออเออเออ
นี่ ไม่ต้องไปอันนี้แล้วแหละ
ไม่เห็น ไม่เห็นตอนอยู่ในเว็บแล้ว
รู้ไหม
นะ
ว่าตอนค่ำนั้น
อืม
ท่านเจ้าของเว็บสายตรงมาเลยสายตรงมาหา
ว่า ว่า
มึงไม่ไปอ่ะดีแล้ว
ดีแล้วถูก
ฉันก็แบบว่าอ้าวเหรอเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างนี้
ทำไมอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
คือว่าเอางี้กันอธิบายตั้งแต่ต้นก็คือว่าทางเว็บไซต์ของเราได้เอ่อตอบรับคำเชิญจากคุณอุทัยเรือง
เออ
ใช
ศักดิ์ที่เป็น พี อาร์ Mazda ให้ไป
่
อ๋อโอเค
ทดลองขับ Mazda สาม ใหม่
ใหม่
ใช่แล้ว
ซึ่ง
อือหือ
เอามาให้ทดลองขับเนี่ย ยังพลางหน้าพลางตาอยู่เลย
อืมอืมอืมดูจากรูปเนอะในเว็บเนอะ
คือ ใช่ค่ะหลายคนอาจจะเอามาจากเว็บไซต์อื่นว่าแบบว่าเขาไปทดสอบกันแต่นั่นคือเขาทดสอบในสนาม
อืม
อืม
แต่ทางเราเนี่ย
ของจริงคันจริงในเมืองไทย
ทดสอบบนถนนจริงๆเลยใช่
คันจริงคือคันที่มาเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นคัน prototype
อ่ะ
เอาชิ้น
ทดลอง
โอเค
ส่วนจากที่ญี่ปุ่นมาเข้ามาประกอบในบ้านเรา
ประกอบ
เออเอออืม
ทุกอย่างเลยเสร็จแล้วก็เอามาทดลองขับ
ใช่
คือมันก็ยังพลางหน้าพลางตาพลางจะมีหลังจากที่ได้ลองขึ้นไปนั่งคือไม่ได้ขับนะขึ้นไปนั่ง
อืม อืม เออ
นั่งข้างหน้านั่งข้างหลังพบว่าเบาะเนี่ยตัวใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นนั่งสบายขึ้นเนื่องจากว่าตัวรถเนี่ยมันกว้างขึ้นยาวขึ้นใหญ่ขึ้นทุกมิติ
อ่ะฮะ กว้างขึ้น
ใช
เลยทำให้แบบนั่งสบาย
่
อือฮึ
แล้วช่วงล่างเนี่ยก็จัดว่านุ่มมากขึ้นกว่าตัวเก่าเพราะว่าตัวเก่าพวกเราคงเคยนั่ง
อืมอืม
แต่
ตัวเก่า
แข็งหน่อย
ยังแต่ยังไม่ทิ้ง mazda ใช่ไหมยังไม่ทิ้งความเป็น mazda ใช่ไหม
แล้วอืม ก็ยังก็ยังไม่ทิ้งความเป็น mazda นะอันนี้อันนี้คือพี่จินบอกนะเรื่องการบังคับเนี่ยพวงมาลัยเนี่ย
คุณจิมมี่แกความจำดีลูก
ดีขึ้น
เออเออ
เออเรื่องพวงมาลัยเนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมนิดนึง
เออ
อืม
เออทุกอย่างก็ยังโอเคขอเล่าเหตุการณ์เมื่อวานตอนที่ไปลองทดสอบ
ว่า
เออว่า
คือว่าเนื่องจากว่ารถเนี่ยมันพรางหน้าพรางตาหมดเลยด้วยผ้าใบสีดำแล้วเวลาวิ่งความเร็วสูงๆเนี่ยปรากฏลมมันเข้าแล้วปรากฏว่ารถมันตีโป่งเว้ยแบบ
อืม ลงตี เหมือนมันพองมัน
วาย
เนี่ย
พอง
แบบ
เออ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 
อย่างเงี้ยนึกออกปะทำให้แบบว่า
ปลิงปลิงเข้ามา
ไม่เข้า
เออต่อต่อต่อ
ปรากฏว่าทำให้ขับเร็วไม่ได้
ก็เลยไม่ได้รู้สมรรถนะรถที่แท้จริง
ก็เลยไม่ได้รู้สึกก็คือรู้แค่ว่า feeling
เข้าเลี้ยวเข้าโค้งแค่นั้น
เข้าโค้งแค่นั้นเป็นยังไงเวลาแบบว่าขับ
เออเออ
ก็เอาเก๋ๆว่าขับในเมือง
feeling ช่วงล่างเป็นยังไง
เอาหนักก็
เป็นยังไง
ใช่
ยังเราทดสอบน่ะ
เก๋ๆเออ
แต่น่าแต่น่าใช้ขึ้นนะ
โอเค
ก็ก็โอเคอ่ะก็ต้องน่าใช้แต่แบบว่า
อืม เพราะว่าเพราะว่าส่วนตัวคือไปลองนั่งตอนงานโตเกียวมอเตอร์โชว์เมื่อปีสองพันเก้า
อืม
อ่าฮะ
มาแล้วก็พบว่ามันน่าใช้ดี
อืม
อืม
ใช่และเนี่ยก็คือ
ก็น่าก็โปรดติดตาม
และนี่ก็คือ Mazda สามใหม่ซึ่งจะเปิดตัววัน สิบเจ็ด มีนาคมนี้นะครับเตรียมพบกับ Mazda สามใหม่
ได้แน่นอน
เออ
ก็คือ Mazda สามคันนี้ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้ไหมน่าใช้น่าสนใจไหมน่าสนใจ
ส่วนตัวสนใจเป็นพิเศษเพราะว่ารู้สึกว่ามันสวยมากแล้วก็ประมาณว่า
มัน มันก็
ไม่กลัวมันจะลดสเปคหรอ
มันต้องลดอยู่แล้วแหละ
เอางี้เอางี้
ไม่กลัวมันยังไงต้องลดอยู่แล้ว
ขอเปิดเผย
แต่ก็จะซื้อใช่ไหมแต่ฉันจะซื้อ
เปิดเผยสเปคคร่าวๆได้ปะ
เออเออมีไหม
ได้ได้
คือตอนแรกมาเนี่ยจะ
exclusive มาก
ตอนแรกมาเนี่ยจะเป็น
เออ
ตอนแรกมาเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี เบนซินเหมือนเดิมแต่ว่า
อืมต้องทำสูตรเลยเหรอ
อะไรนะตัวท็อปสุด
ๆคือขายรุ่นเดียวก่อนเอาตัวท็อปมาขาย
เอาสอง
คือคือขั้นแรกเนี่ยขายเครื่องยนต์
ก่อน
สองพันก่อนแล้วก็แล้วก็เครื่องอันนี้อันนี้เขาอันนี้เขาบอกมาว่าเครื่องยนต์
เอายอด ตรงไหมเอายอด
สองพัน ทุกรุ่นเนี่ยจะมีซันรูฟให้หมดเลย
นำเข้าสิ
ตายลูก
ประกอบใน
กรอบใน
ประกอบในซัน
Mazda สามตัว
ใส่สลูเหมือนเทียน่านะเหมือนเทีย
รูฟเก๋
เอ
น่า
ๆต่อต่อ
อ Mazda สามตัวต่อไปจะประกอบที่โรงงาน เอ เอ ที แล้ว
เออ
เออส่วนเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย มาปลายปีแล้วก็จอ Multi Information Display มีสองจอ
จอสีมะ
สีแดง
สีแดง
สี
สีแดง
จอสีไหม
ซึ่งเป็นสีปกติ
สีแดง
สีแดง
ปกติของ mazda อยู่แล้ว
กับสีดำ
เพราะฉันเห็นแดนเซอร์เลิศงานแดนเซอร์
ดำมันเป็น black light อย่างเงี้ยเหรอตัวสีขาวเนี่ยเหรอจอดำ
อะ
เอ่อจอพื้นสีขาวแต่ว่าตรงสีสีดำ
ต่อ
โอเค
วันที่ สิบเจ็ด
ต่อต่อ
มีนาคมนี้นะครับงานเปิดตัว Mazda สาม
อืม
แล้วก็ Honda Brio
ใช่แล้ว
โอ้
ซึ่งเป็นการจัดงานวันเดียวกันเลย
ใช่
แต่
ไม่ทราบ
สามารถแยกร่างได้
มันคนละเวลาปะ
คนละเวลา
เพราะว่ามาตั้งสามตอนสิบโมง
Mazda สามสิบโมง Honda Brio บ่ายสองเราไม่แน่ใจว่า
แต่ว่าบ่ายสอง
เออ
ค่ายรถทั้งสองค่ายนี้มีอะไรหรือเปล่า
อาจจะไปเช็คดวงจากอาจารย์คนเดียวกัน
ไม่เออคชาคชาชินบัญชรหรือหมอดูไฮโซหมอช้างอาจ
อะไรอย่างอะไรอย่างนี้
หมอช้าง
จะทักท้องแล้ว
หรือว่าจะเป็นวิวจิตสัมผัสนั่นเอง
เออว่าวันนี้เป็นวันมงคลยอดขายร้านทะลุล้าน
ทำไมฉันได้ยินชื่อนี้จะรู้สึกแบบลืมที่สัมผัส
คนอวดผีไงลูก
รู้งานแต่
หยุดคอมเมนต์
โอ้โหช่างมันเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาฟ้อง
เออเดี๋ยวเขาฟ้องเอาโอเค
โอเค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  ซึ่งความพิเศษของเทปนี้เนี่ย
อืม
นอกจากสถานที่จะเปลี่ยนไป
อืม
พิธีกรจะมากขึ้น
เออพิธีกรจะเพิ่มขึ้นละ
และรถ ที่ไม่สามารถจะทดลองขับได้ด้วย
ได้ ดูดีเนาะ
นั่นเองอีกหนึ่งความพิเศษนั่นคือ มันจะเป็น
มันจะเป็น
เทปสุดท้าย
เฮ้ยอย่าทำว่าสุดท้ายดิมันไม่มงคลเทป
ไม่ใช่
อ้าว
แบบพักร้อนเทปพัก
เรา
พักร้อนลาพักร้อน
ร้อนเออแบบว่าเทป vacation
เราอยาก เพราะว่าจะมีพวกเราอยากจะลาพักร้อนกันไป
เออเราด้วย
เออ
The Coup Channel จะไม่ทำแล้ว bye
บาย
เปิดประตูแล้วกลับแล้วเอาไม่ใช่
เจ๊งไม่ใช่
ว่า
ว้ายอย่าพูดว่าเจ๊งสิ
เอาเข้าเข้าเข้ารถก่อน
เออ
เอานะ
ป่าพอจริงๆก็คือว่า
อืม
คุณชยากรนะคะ
เราเปลี่ยนตำแหน่งก่อนได้ไหมเราต้องเป็น
เอาเอา
อ่า
คนกลางเราต้องเป็น
เอาเอา
อ่าอ่า
คนกลาง
โอเค
อ่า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 
โอเค
เทปนี้จะเป็นเทป
ทำ
สุดท้ายในเดือนมีนาคมนี้
ถึงแล้วมันเหมือนมาส่งน้องเลยอะ
ใช่ โอ้ย
ที่คุณชยา
น้ำตาจะไหลแล้วเปล่าปื้ม
โอ้
นางสาวไทย
ปื้มปื้มอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แล้ว
นางสาวไทย
ยังยังไม่ได้ตำแหน่งลูก
ไม่ใช่แล้ว เอาละเอาละเอาละยืนตรงกลางไงให้เขา
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ยังจะพูดไม่
หน่อย
อ่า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 
จบเลย
โอเคโอเคโอเค
อ่าอ่าอ่า
ก็คือว่าเป็นเทปสุดท้ายในเดือนมีนาคมนี้
ถูกต้อง
ที่คุณชยากร
เออ
จะอยู่กับ The Coup Channel ของเรา
ถูกต้องจะลาไปสี่เดือนแน่
ภายในเดือนนี้
สี่เดือนมะ
กับ
สี่เดือน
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 คุณชยากรมีภารกิจต่างประเทศ
ต้องไปปฏิบัติภารกิจฟิชโช
ไปเวอร์
ภารกิจฟิชโชเอง
ปฏิบัติภารกิจฟิชโช
ใช่เดี๋ยว
เออ
ในการหา
เราจะมีเทป on tour เนาะ
ใช่แล้วก็จะมีอาจจะมีเทป on tour ต่างประเทศ
ถูกอันนี้แหละสำคัญตรงนี้
อ่าใช่ใช่
คุณชยากรจะหายไปเป็นช่วงเวลาสี่เดือนด้วยกัน
สี่เดือนเต็มๆก็
กลับมาอีกทีเดือนไหนนะ
กรกฎา
เอาทุกคนตบมือลูก
ตบมือส่ง
เอาอย่ายืนห่างฉันสิ
เพื่อความเอ้า
ตบมือส่งแล้วก็
เอาไปไหนก็ไปไปแล้วเครื่องบินรอแล้วไปไป
เออไปไปออกไปออกไปเอาเหรอเหรอเหรอโอเค
อีเลว
อ๋อไม่ใช่วันนี้ไม่ใช่วันนี้ไม่ใช่วันนี้
โอเค ไม่ใช่วันนี้วันนี้กลางเดือนกลางเดือน
ก็
กลางเดือนกลางเดือน
ก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะไปต่างประเทศสี่เดือนนะครับแล้ว
อืม
อ่า
ก็จะไปที่นู่นนะจะมี
ประเทศอะไรประเทศอะไร
เออไปไหนเมืองอะไรบอกหน่อย
United States
เกิดมีแฟนๆเราอยู่เว็บของแฟนเราอยู่ที่นั่นไง
ไปเวอร์จิเนียนะ
ใช่
ครับ
say hello ได้ใน Twitter
say hello ได้ใน Twitter ก็คือคุณชยากรจะทำธุรกิจพิเศษนะครับภารกิจพิเศษนะฮะ
เอ่อ ปฏิบัติภารกิจฟิชโช
นำเข้าสินค้ากลับเข้ามานั่นคือ
คือเอาของมาขาย
เอ่อ
ผู้ชายไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอาของมาขาย
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
สารเลวอ่ะ
โอเคเกิดเอากลับเอากลับมา
เอากลับมาเอากลับมาโอเคเอากลับมาก็คือจะไปสี่เดือนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีเทปพิเศษแบบอาจจะมี
โอเคกลับมา อืมอันนี้แหละน่าสนใจ
รายการ alert
alert อะไรอย่างงี้
รายการ alert
ก็จะเผื่อจะมีแบบรถที่แบบว่าเมืองไทยไม่มี
เอ
อาจจะมา
อ
แต่น้องมีโอกาสได้แบบไปทดลอง
เป็นน้ำจิ้มให้เออ
ใช
ขับเบาๆอย่างเงี้ย
่ และ
หรือ
และและและ
อะไรอะไร
ละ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 
และ มี The Coup Channel ของเราอีกท่านหนึ่งที่อยู่ที่นั่น
เอา
ใช่แล้ว
เป็นทีมงานอีกคนนึง
คือ คือพี่เนย
เป็นทีมงานเว็บไซต์ของเรา
พี่เนยนะครับพี่เนยอยู่ที่ฟิลาเดลเฟีย
ถูกต้องพี่เนย
ฟิลาเดลเฟีย
ซึ่งเรียนอยู่เนาะเรียนอยู่
ใช่ ก็เดี๋ยว
ก็จะแวะไปเจอกันป้ายแห่งกัน
ใช่ ก็อยากจะขอลาคุณผู้ชมไปปฏิบัติภารกิจฟิชโชก่อน
คือนี่เนี่ยโอ้จริงๆพูดถึงก็แบบใจหายนะจะหายไปสี่เดือนอย่างเงี้ยเขาทำ
นี่แค่สี่เดือนไม่ไปจากห้าหก
สี่เดือน
ไม่ไม่
ปี
ก็นานนะ
ไม่แน่นะไม่แน่เดี๋ยวเกิดวันไหนเราอาจจะ on Skype ออนไลน์สดคุยกันต่อหน้าแต่ไม่
คือว่าใจหายจริงๆเพราะว่าถ่ายรายการกันมาเกือบปีนี่คือปีหนึ่งแล้วพอดีเลยอ่ะ
สี่เดือนนะ
ปีนึงแล้วใช่ปะ
นี่คือปีนึงมีนานี้ก็คือพอดี
ไม่เพราะว่าเดี๋ยวตอยอาจจะต้องถ่ายคนเดียวด้วยเอาไม่ใช่
เอาตายหอ อะไรตัวอีก
เพราะพี่ก๊อฟก็จะไปเหมือนกัน
ก็ยังไม่ยังไม่รู้ยังไม่รู้ก็ก็เดี๋ยวคุยกันแหละ
อ่าอ่า
ก็เป็นว่านี่คือเป็นเทปสุดท้ายของ
เอาเป็นว่า
The Coup Channel ปีหนึ่งแล้ว
ใช่
ครบปีแล้วเนาะ
ใช่กำลังจะขึ้นปีสองปลายปีนี้เอ้ยปลายเดือนนี้
ครบปีแล้ว ใช่ ปลายเดือนนี้
ปลายเดือนนี้ปลายเดือนนี้
ก็ ขึ้นปีที่สองเนี่ยก็พร้อมกับพิธีกรท่านใหม่
ถูกต้องก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยเนาะสี่
ใช่แล้ว
ใช่
เดือนหลังจากนี้ก็จะเจอหน้ากันครับสวัสดีครับสวัสดีอีกรอบฝากเนื้อฝากตัว
พี่กอล์ฟนะครับพี่กอล์ฟพี่กอล์ฟอ่า
เออ
นั่นแหละ
แล้วก็นั่นแหละนั่นคือเป็นความพิเศษของเทปเราเริ่มต้นด้วยความร่าเริงจบด้วยความเศร้าไงก็ไม่รู้
อย่าไปเศร้าสิ
เออ
เอาตายแล้ว
ไม่ต้องไม่ทราบนี่
จะว่าเหรอจะเอา
เขาไปมีความสุขนะ
ของฝาก
เออ
เขา
ฝาก
ว่ะ
ไปมีความ
ของฝาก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 
อาจจะเป็นความใช่ของฝาก
ของฝากใช่ไหม
ของฝากไม่ใช่ของฝากซื้อของฝาก
ไม่ได้ของฝากซื้อ
นั่นแหละ
ซื้อ
นั่นแหละยังไงก็โดนแน่
อ่า เออ
นั่นแหละนั่นก็คือเป็นความพิเศษเล็กน้อยๆที่เรามามอบให้วันนี้
ถูกต้องของเทปนี้
แล้ววันนี้คุณผู้ชม
เป็นเทปส่งตัวคุณชยากรนั่นเอง
คุณผู้ชมเห็นหน้าคุณแบบนี้จะตกใจ
เพราะว่าอะไร
สิวขึ้นพรึบเลยเพราะว่าช่วงนี้
ความต้องการสูงใช่ไหมช่วงนี้ฉันรู้
ฮอร์โมนเปลี่ยนแปลง
ความต้องการสูง
ไม่ใช่ ความต้องการเนื้อย่างเนื้อย่าง
ความต้องการสูง
ตอนนี้
สุกร์นี้ไปกินอเมริกาต่อ
เพราะว่าช่วงนี้พวกเราต้องการชาบูเนื้อย่างเหลือเกินติดใจ
เออ
อากิโยชิ
กันมาก เป็นนิวยอร์ก
ก็คุณผู้ชมนะครับถ้าเกิดว่ามีใครอยู่ที่นู่น
อืม
say hi ทักทายกันได้
เซฮายทักทายมาได้หรือ
ก็ ติดตามน้องๆเนาะได้ที่ Twitter เรามี Twitter เรา
ใช่
ใช่
มีช่องทางในการติดต่อทั้งหลายช่องทาง
ใช่ เดี๋ยวจะคอยอัปเดตเรื่อยๆว่าตอนนี้กล้วยอยู่ที่ไหนเผื่อถ้าเกิดมีคุณผู้อ่านอยู่ที่นู่นก็มาเจอกล้วยได้
ถูก เข้าไป follow กันได้ที่
อะไรอย่างนี้แต่
เออ
หน้าเว็บ
อย่ามาแอบมาตอนกลางคืนนะลูกน่ากลัว
เออ
น่ากลัว
บอกบอกเก่าบอกล่วงหน้าไปด้วยบอก
เข้าไป follow ได้ที่หน้าเว็บไซต์เนาะ
เบาๆหน่อยเนาะ
ไป follow กันที่หน้าเว็บไซต์ก็จะได้รู้ความเคลื่อนไหว
ใช่ เพราะว่าเรา
ใช
ของทีม
แล้วก็
่
งานด้วย
เราก็มีความเคลื่อนไหวจากประเทศไทยด้วยคือเราสองคน
เออเราก็มีถูกต้องถูกต้องถูกต้องงานเยอะนะงานเยอะ
อย่าลืมเราก็มีทวิตเตอร์
เออ
งานเยอะ
ใช่
อ่าโอเค
นั่นแหละ
งานฟรี
จะทำได้ยังไงสิ
โอเคนั่นแหละนี่ก็คือวันนี้เนี่ยก็คือความพิเศษในวันนี้
ครับ
มีอะไรฝากอีกไหมวันนี้
ไม่มีแล้วล่ะ
ก็ฝากพิธีกรคนใหม่
ฝากเนื้อ
ได้ฝากเนื้อฝากตัว
ทำงานคู่
ฝากตัว
ด้วยฝากเนื้อฝากตัว
กับตอยไปสี่เดือนแล้วเดี๋ยว
แล้วก็ฝาก
ต้องเจอน้องอีกสี่เดือน
ฝากเบื้องบนช่วยดูแลคุณชยากรที่อเมริกาด้วย
ดูแลตัวเองดีๆดูแลตัวเองดีๆเนาะ
โอเคได้เลยได้เลยได้เลย
นั่นแหละ พวกเราสามคนวันนี้มาสามคนเนาะ
ใช่
อืม
พวกเราสามคนก็คงจะต้องล่ำลากันไปแล้วแหละแล้วเดี๋ยว
ขอ ใช่ครับ
คุณเจอกับพวกเราได้แน่นอนกับ
เจอมาจาก
The Coup Channel ปีสอง
alert เลยนะ งาน หน้า alert สอง
Alert Live
ใช่
งานเลย
เอาแล้วสองงานแล้วก็เจอกับ
แน่นอนอะไรก็ได้
The Coup Channel รายการพิเศษจาก
อเมริกา
United States
ได้เลยสำหรับวันนี้พวกเราสามคนพี่กอล์ฟกล้วยแล้วก็ตอยนะครับก็ต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมติดตามพวกเรากันต่อไปด้วยกับ
ขอลาไปก่อน
The Coup Channel ปีสอง
ใช่
บ๊ายบายสวัสดีครั
บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ ปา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 
ไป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 เอาขึ้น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 
คุณแอร์ขึ้นฝั่งนี้
เอาขึ้นฝั่งไหนขึ้นฝั่งนี้ ไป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 
โอ้โห บอก